สวัสดีสมาชิกรถมือสอง Channel ทุกท่านด้วยนะครับ ขอบคุณการกดติดตามและเลือกซื้อรถผ่านช่องทางหลายๆคันจากเรานะครับ ขอบคุณมากๆครับ วันนี้ SUZUKI ERTIGA หนึ่งจุดห้า GL Auto ปี สิบเก้า นะครับ ย้ำปี สิบเก้า โฉมใหม่ล่าสุดนะครับ ผม Minor Change แล้วนะครับ พิเศษครับตัวนี้ราคา สี่แสนสองหมื่นห้าพัน บาท ผ่อน แปดพัน กว่าบาทเบามากๆครับ โฉมนี้นะครับเหมือนสภาพนางฟ้าได้รถป้ายแดงไปขับขี่ไม่น้อยๆครับ เป็นสีขาวยอดนิยมนะฮะ Ertiga เป็นรถที่ไซส์ขนาดค่อนข้างใหญ่นะครับ เวลานั่งนะครับรู้สึกกว้างขวางนะครับ กว่าค่ายอื่นๆเลยนะครับ รถคันนี้จุดเด่นคือช่วงล่างนุ่มนวลนะครับ การประหยัดน้ำมันนะครับ ช่วงล่างค่อนข้างดี การขนสัมภาระได้ค่อนข้างเยอะครับ สวยๆครับ ได้ราคาประหยัดเงินไปเกือบ สามแสน บาทนะครับ นะฮะ ถ้าท่านซื้อป้ายแดงท่านต้องมีเงินดาวน์นะครับ แล้วก็ต้องจ่ายเพิ่มอีก เป็นแสนนะครับ ดังนั้นตัวนี้ ถือว่าสวยงามสมบูรณ์แบบครับ ใครที่สนใจรีบเลยนะครับผมกรุงเทพปริมณฑลสามารถมาทดลองขับขี่ได้ ต่างจังหวัดให้รีบมานะครับ หรือโอนจองก่อนก็ได้เช่นเดียวกัน รับรองรถตรงปกสวยใสไม่น้อย มือเดียวป้ายแดงสวยๆนะครับ แอดไลน์มาที่ ศูนย์ แปด แปด ห้า แปด สี่ ห้า สาม เจ็ด ห้า ช้านะครับ อดแน่นอนครับ รถเจ็ดนี่ทั้งซื้อ สี่แสนต้นๆ ถูกซะยิ่งกว่าถูกนะครับ รีบเลยครับ